สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้รุ่งของนำเสนอรถยนต์ To y ยต a Vios ค่ะเป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงเลยนะคะเป็นเกียร์ธรรมดาค่ะรถปี2008เลขใไม่160 0 0 0กกิโลเมตรค่ะ ขอขายราคา1 9 0 0 0บาทคา่ะรถดีรถสวยทั้งภายนอกภายในเลยนะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมเลยค่ะเครื่อง1,500ซีซีทนทั้งเครื่องทั้งเกียร์นะคะเครื่องยนต์1 0 9แรงมาหากผู้ใดสนใจ สามารถติดต่อลายหรือเปอร์โทรที่รุ่งจะทิ้งไว้ให้ได้เลยนะคะสีรถยนต์ภายนอกสีบรอนเงินภายในเป็นสีเบดต,ตัดกับ

ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมฝากดไลค์กดซับสไคร กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ